ใจทอ
แล้วนะคะ
ง คงเป็นบุญ ได้มาสกลนคร น้องหานตำนานพระนางนางไอ
ฟังเพลงไปนะคะ
ฝากใจเอาไว
คุณปราณีคุณสุน้ทรีนะคะ พรุ่งนี้วันพระนะคะ คึกคักไม่ได้ทำงานไม่ได้
เจ้าจำปาดง
ค่ะ กฎของจำปาดงจ้าจ้า
ปาดง
วันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะขอบคุณค่ะน้องชนพี่โนนนะคะไลฟ์สดอย่างเดียวทำงานไม่ได้จ้าจ้า
โอ้เจ้า จำปาดง เจ้าคง บ่ลืมสัจจา
ค่ะ รู้แล้วนะคะ
สัญญาฮักเฮา
ไม่ได้ทำงานค่ะพรุ่งนี้ก็ม่อๆแม่ๆค่ะป้าแตนก็บอกแล้วนะคะ
กลางป่า ในคืนที่มี
อะไรนะ
ว่าพรุ่งนี้วันพระทำอะไรไม่ได้
แสงจันทร์ โอ้ว่าความ
ทุกคนก็ไม่ทำอะไรกันแล้ว
คุณสามใจคุณปราณีนะคะคุณสุนทรีนะคะค่ะแอดนวลจันทร์ค่ะ
รัก สองปัก ฮักเฮา ผูกพัน
ขอบคุณนะคะคุณมอขอบคุณนะคะคุณสุนทรีนะคะเนาะ
มียัง มากัน
ขอบคุณค่ะ
สองเฮา
คุณพาขวัญบุญมานะคะขอบคุณเช่นกันนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ที่จำปา ดง
FC คุณลุงคุณป้านะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพาขวัญนะคะ คุณนครโมบายนะคะ คุณอ้อมๆนะคะ
แค่น้อย ตา แค่น้อย
เข้าทาง
โต๊ะตั้งนะ
มันร้อง
ขอบคุณนะคะ คุณส้มเกลี้ยงค่ะคุณสุนทรีนะคะ
ทำอย่างหนึ่งมันเป็นอย่างหนึ่ง
ค่ะคุณชนขอบคุณนะคะ
เอาข้าวไปก่อน
คุณนวลจันทร์แม่จีน
อันนึงกับ
บอกป้าเปียก
แถวนี้หรือแถวไหนเนาะ
ได้เบาๆ
ประมาณนี้นะครับเนาะ
เข้ามาคอมเมนต์จ้า
ถ้าจะอ่านเนื้อเพลงให้ FC ฟังจะได้ความหมาย
จะวางลิงก์ให้นะคะ
อยู่โพนบักข้อ
โอ้แล้ว
อากาศมันร้อนนะครับพี่น้อง FC บางทีก็
ป้าเปียก ป้าเปียก แอนนวลจันทร์บอกว่าอะไรเนาะ
ยากหน่อยร้องเพลงเนี่ยนะ
คะ
แอนนวลจันทร์บอกว่าบอกป้าเปียกให้เข้ามาคอมเมนต์จะวางลิงก์ให้
<laughs> ถ้าอากาศอย่างนี้ ยุ งก็กวนนะ
อ๋อค่ะ
สมฤดี
สวัสดีค่ะคุณพิศรี
สีแสงหัวใจบวกบวกนะคะภาษาอังกฤษหัวใจ
เข้ามาคอมเมนต์ที่ไหนคะ
นี่ค่ะ แอนนวลจันทร์บอกว่า
แต่ก็
จางโอ้สาย
แม่ถินบอกป้าเปียกเข้ามาคอมเมนต์จ้า
เดี๋ยวเราตัดไป เพลงทั่วๆไป
อ๋อเข้า
จะได้วางลิงก์
ที่เราเคย
มาคอมเมนต์
ให้
ร้องกับ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องโอ้นะครับ
อยาก
เราคืนนี้มาเพลงอะไรนะ
ยังไงพิมพ์ตรงไหนคะ
เข้
ที่เราเล่นด้วยกัน
คอมเมนต์ตรงไหนคะ
าตรง
สายสุ
เนาะ
ไม่ใช่บอก
ใช่ไหม
มานะคะก็
เข้าที่ของป้านะคะ
ไม่ใช่ของแม่บุญถินเหรอ
เราพอหรือยัง
เพราะคอมเมนต์เข้ามาในช่องของแม่บุญถินแล้วเขา
เพลงนี้พอแล้วกันเนาะ
พอแล้วครับ
จะวางลิงก์ให้
พอแล้วนะฮะเรามา
เดี๋ยวค่อยมานี่กัน
นะ
อ๋อ
ใหม่
เล่นเพลงอันนี้เรา
แม่บุญถินกกอกนะ
เพล
อ๋อค่ะเอ้า
เดี๋ยวเขาจะวางลิงก์ให้
งที่เราร้องถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะป้าจะต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าเครื่องนี้กำลังไลฟ์อยู่
ได้
ดอกไม้นะคะสองดอก
มากำลังใจต่อใช่ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะคุณนครนะคะคุณออม
นิ
ขอจังหวะ
ออมนะคะ
แก้ว
แก้ร้อนหน่อยวันนี้ทุก คาราบาวนะครับ
เอาเร็วมันปะ
สาวคำแสงแก้วก็
อย่าลืมเตือนกันเด้อพรุ่งนี้นะคะวันพระเขาหยุดงานกัน
คาราบาวหน่อยครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ งานรื่นเริงไม่มีค่ะไม่มีค่ะมีแต่วันนี้นะคะเนาะ
ก็งดกิจกรรมนะทุกท่านพรุ่งนี้วันพระเขาจะงดกิจกรรม
ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณสุนทรีนะคะ
ทุกอย่างครับใช่ครับ
เข้าไปวัดทำบุญนะคะถ้ามีเวลาจ้าจ้าค่ะ
วันนี้เราก็ได้อีกหนึ่งคืนนะ
ไม่ว่าง
คืนนี้น่าจะเป็นคืนที่เราเล่นได้นะพรุ่งนี้เขาจะงดนะครับ
เลยไม่มีความสุขไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ส้มเกลี้ยงนะคะเท่า
ก็เราก็จะเล่น
คางคกนะคะคุณ
ป้า
เพลง
กะตันจรีนะคะคุณแววตานะคะคุณเพชรศรีจันทบันนะคะ
แนวล็อกๆแนว เพื่อชีวิต เบาๆนะฮะ
คุณกะตันจรีนะคะ คุณฮักนางวังเยี่ยมขอบคุณค่ะโปร1ถึงโปร5นะคะ
ไม่น้อย
ไม่เป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ คุณธัญลักษณ์นะ
มันเป็นหูฟังบลูทูธ
ยังใช้ได้ไหมเนี่ย
คะคุณ
ใช้ได้ครับ
แอดข้าวทิพย์
มาก
มันเป็นหูฟังบลูทูธ
ปุยนุ่นนะคะคุณนวลจันทร์คุณเพชร
เหรอ
ใช่
ศรีนะคะขอบคุณค่ะ
ทานแล้วค่ะวันนี้แม่คำใสก็ฝากดู
คุณธัญลักษณ์นะคะป้า
ได้ยินชัดป่ะครับ
คลิปหน่อยนะคะ
สวัสดีและขอบคุณค่ะ
ชัดก็ต้องชัดเด้อ
ขอบคุณนะคะ คุณเมย์ขอบคุณมากๆค่ะ
แกงหน่อไม้
ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นไลน์นี้ไหม
ป้าคำใสฝาก
หืม
เป็นไลน์นี้ไหม
ใช่
ด้วย ค่ะ
เข้าไปคอมเมนต์แล้วแอดนวลจะวางลิงก์ให้
เป็นง่ายๆเนาะเดี๋ยวหาเนื้อก่อนนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
สำหรับเพลง
บอกแม่ให้นะคะขอบคุณค่ะที่เตือนนะคะ
โอจำปาดงก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับ
แต่งเรียบเรียงไว้ด้วย
ขอบคุณค่ะคุณลูกชนนะคะแม่ก็รู้นะคะ
เพราะเราคิดเพื่อ
ว่าพรุ่งนี้ป้าแตนก็บอกไม่ให้ทำอะไรเนาะ
ความเพลิดเพลินง่ายๆนะครับแป๊บเดียว
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อาจจะไม่ใช่ลงตัวหรือว่าเป็นเนื้อเพลง
ขอบคุณค่ะแอดนวลจันทร์วางลิงก์ให้
โอ้ขอบคุณมาก
ที่จะ
คุณ
ยังไม่เข้าสู่ความ
<chuckles> คุณ
ไพเราะนะครับ
มาขอบคุณนะคะ คุณสำราญนะคะขอบคุณค่ะ
เนื้อหาสาระก็ยังละเอียด
เข้าคางคกนะคะหวัดดีเช่นกันค่ะแอดนวลจันทร์ขอบคุณค่ะอิสาลัสซี่ขอบคุณค่ะแอดนวลขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษ ไปเลยไปเลยค่ะ คุณสุนีค่ะ คุณละมุนนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะแอดนวลจันทร์นะคะน้องชน
เพื่อชีวิตคืนนี้นะครับคงไม่ดึกมากนะครับ
เห็นไหมคะขอบคุณค่ะ คุณอุบลขอบคุณค่ะ คุณ
ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ
วนุชาบอกค่ะ
ไลฟ์ชั่วโมงถ้าใครไลฟ์ยาวไปแล้วก็ลงขึ้นใหม่เลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณ
ฟังลูกทุ่งไปแล้วนะครับจากนักร้องจากเชียงรายนะจากพะเยา
เราเข้าใจทั้งสองท่านนะคะ
เมื่อกี้
คุณ
จากพะเยา
ดูไอคลิปนะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้สนุกมาก
สุนทรีสวัสดีค่ะ คุณอุบลนะคะคุณมาพร
มันเป็นหมอรำอาจารย์หมอรำดีกว่านะ
ฮะ
ยาย
เอาแนว
หมอรำ
ไม่กลับ
หมอรำบ่
นี่หมอรำมา
กกอกหรือคะกลับค่ะกลับค่ะแต่ยังไม่กลับนะคะ
หมอรำมาเร็ว
พ่อใหญ่เล่น
คุณสุนทรีคำพวง
เอาแบบลูกทุ่งเนาะอ่ะเราไปในแนวลูกทุ่งก็ได้เนาะ
เอ้ยหมอลำ
อย่าลืมกดนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ เตือนมีอะไร
มาเร็วๆแม่หอมยายฮันนี่
นะคะขอบคุณค่ะไม่มีอะไรนะคะ
แม่มา
เพราะว่ารู้แล้วนะกรุณา
น้ำตาเมียซาอุมาเลยมาตีกลองด้วย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
น้ำตาเมียซาอุมีผู้ชายมาช่วยตีกลองด้วยสิจะได้มันอันนี้มาเต้น
คุณอุมาพรนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณสังเวียนนะคะ คุณวันวา
ได้
แม่บุญถินขอบคุณมากๆคุณนวลค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดนวลวางลิงก์ให้นะคะแอดนวลจันทร์วางลิงก์ให้กระท่อมชมจันทร์ด้วยเด้
มาตีมาต่อยพี่วัดพี่วัดจ๋าพี่วัดตั้งโน่น
อค่ะ
โน่นก็ได้พี่วัด
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
พี่วัดมาตีกลอง ก็ไปตามนั้นนะไม่เป็นไร
ครับค่ะขอบคุณ
ไม่เป็นไรพี่เหมือนเมื่อกี้นะ
อืม
พี่ก็เอาสามชาไปเลยมันก็จะไปนั้นนะ
วางแล้วล่ะนี่แหละ แอดนวลจะวางลิงก์ให้แล้วก็จะมีคนเข้ามา
ตีสามชาไปเลย
ไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณ
มากค่ะ
ค่ะ
แม่บุญถินก็แนะนำว่าพรุ่งนี้กระท่อมชมจันทร์ก็จะได้เห็นมันเนาะเมื่อ
ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยฝากดูโฆษณาด้วย
ค่ะ
สักครู่นี้ก็ไม่
นะคะ
ค่ะ
เห็นภาพ
เผื่อจะมีรายได้กับเขาบ้างขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ มันเข้าใจแต่อยากให้เขาสุภาพนิดนึงค่ะ
ช่องป้าคำใส
ขอบคุณค่ะ
คิดมาอุราทำหนัก
สาวบุญถิ่น
ผัวรักไม่เคยส่งเงิน
ไปแล้วสักครู่นี้ไป
รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินมารู้ว่าเงินไม่มาถึงนี้ พ่อแม่ผัวรักเต็มที่เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้
ใช้กันนัวเนีย
ส่วนลูกเมียนั่งเคลียน้ำตา จากไปใช้เงินเป็นก้อน
ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้า พอได้เฮินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย เสียใจเด้อกแพ้แตกแล้วที่บ้านหากันแกล้ง
กันแกล้งเมียเก่าเศร้ามอง พ่อแม่น้อง
ห้องไรเมียนี้ซ้ำลูกเคยอับปีไหลนี้จะแกล้งเศร้า
แค่ไม่
ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องเชื่อเขาว่าแต่เมียซาอุ เรื่องทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียซาอุไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชั่วเรื่องผัวไม่กลับมา คอยตั้งตาไม่เห็นผัวมาตน ตาภายหลังแทบพังในกระมนผัวของตนมีเมียน้อยคอยรอ หูแล้วท้อ แล้วท้อแทบที่บ่ยังเหลือนี่คือหัวอกเมียแม่นบ่มีไผหู ขอบคุณค่ะคุณเจียสวัสดีนะคะกระโดดมาจากช่องสาววินเทจค่ะ FC ทุกท่านค่ะ
วาสนาไม่ถึงใจปกติค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเจียขอบคุณนะคะ
ต่อขึ้นเอาเสียงดัง
การชนกนะคะขอบคุณนะข้าวทิพย์นะคะ
มาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินมารู้ว่าเงินไม่มาถึงนี้
สวัสดีและขอบคุณทุกท่าน
พ่อแม่ผัวรักเต็ม
ขอบคุณค่ะคุณสมปองคำปัญญาขอบคุณค่ะคุณลูกชนขอบคุณมากมาก
เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะพี่ชนขอบคุณมากมาก
ส่งมาให้ใช้กันหัวเนีย
สุภาพนะคะกดให้แล้วค่ะคุณสำราญขอบคุณ
นักเคลียน้ำตา จากไปใช้เงินเป็นกอง
นะคะ ไปหาสาวบินแป๊บ
ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา
จ้าขอบคุณค่ะคุณอำไพคุณนัดดาวัน
เอาไปจำนองค่าประกันในนา
ข้าวไหนบอกมารับชมไปกรีดไง
ก็ได้
เอามาทีมาทีไปร้อง
เสียใจแด้
มาร้องมาร้องเพลงหยังล่ะ
ที่บ้านนา
เร็วๆจะบอกให้นี่
เพลงหยัง
เพลงหยังก็ร้อง
เมียเก่าเศร้ามอง พ่อแม่น้องห้องไรเมียหนี
อาจารย์
ตำลูกเคย
เพลงหยังคอยร้องมาเป็นเอาตามที่ให้
มาช่วยกันร้องแม่
ไม่ร้องด้วยน้องนาวันนั้นก็ยังร้องได้เพลงอะไรอ่ะ
ช่วยกันร้อง
เพลงอะไร ที่ขึ้นเวที
สร้างลูกเคยอาปี ไรนี้
แม่มาช่วยกัน
จินตลาได้ไหม
จินตลาเพลงอะไร
เพลงจินตลา
โบรักสีดำตลอด
โบรักสีดำ
จินตลา
โบรักสีดำขึ้นก่อนเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะคุณนุ่นที่เข้าใจนะคะ ขอบคุณด้วยเพราะว่าเพลงมันใหม่นะคะมันก็เลยยังร้องไม่คล่องสำหรับโอ้
ก่อนก็ว่าเป็น เอาเย็นกัน
ขอบคุณด้วยค่ะคุณนุ่น
คนอีสานมาฟ้อนลำ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่ลง มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม สายตาคม จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมั่นสัญญาบอกว่าลืมคำมั่นสัญญาบอกว่าเอาภาษานั่นแล้วที่ขอน้องแต่งงานเพื่อสุบ้านขอแทนแต่งเงาว่าสนับสนุนหอนหูฟังแล้วยังแววติดหูน้องอยู่อย่างยังแววติดหูน้องอยู่ข้าจะบอกให้หูบ้านน้องชื่นใจปลูกละไว้โบรักสีดำยังมาจดบ่จำใส่ใจภายในถึงวันรักไม้ใจมาไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝันจะมองหนุ่มไหนก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่หันสายตา น้องนี่ที่จริงไม่ใช่หรอกนะ โดยใจฉันนะรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญาจากที่ว่านี้ยังจดจำมองโบผู้คมเป็นโบสีชมพูแต่โบถูกใจหนูทำไมเป็นโบสีดำถูกไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำเพียงต้นของขึ้นคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนข้าเตอเมื่อหาว่าเวคนข้าเตอเมื่อหาว่าเวทุกใจแท้เดือนคิดหดหาเป็นพายุใจนอนบ่ไปใครรักมันกินนักรินตกหมอนกอดนอนกันเพื่อน เลื่อนไปเป็นปี สิ้นปีก็ไม่มีความหวัง อับตอนรักกับภาชนะก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัวใจฟูดูช้ำทุกคืน ของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น โบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน เอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
ต้องขออภัยด้วยนะยังไง
รับผลความเจ็บความช้ำรับผลความเจ็บความช้ำโบรักสีดำทำน้องมองมนต้องถึงคนหลอกลวงให้เกลี้ยงเสียงเบาบ่ชื่อจำน้องท่านฟังคนฟังหัวใจหักเขาลงคอยหัวใจ กลุ่ม
สำหรับ
บ่ไหวลั่นมันบ่เป็น
ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่
โอ้สุดยอด
ป้าอ้อมนะคะ ถ้าได้ไปเยี่ยม
อันนี้เหรอพ่อ ถ้าเป็นเพลงเหนือพ่อเล่นได้ก่อนหัวใจสาวแต่
ได้มันนะ
ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
ร้องมาเลย
หัวใจสาวแต่ฮะ
มาจากไหนนะเพลงเนื้อไป
ก็น้องเป็นสาวรุ่นราวอ้อๆเนี่ย
อ่า
เจตนาสมนางนะคะสวัสดีจ้าแม่คำใส สู้ๆจ้า หัวใจสามดวงบวกบวกภาษาอังกฤษหัวใจสามดวงบวกบวก
เป็นสาวรุ่นราวอ้อๆหุ่นห่างก็มาบ่าวมาตอมาตองอีแม่น้องขางเปิ้นตึงบ่ยอมตึงบ่ฮือตองตึงบ่ฮือไกล ไปบ่ได้ยุบไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไฟ น้องแต่คนงาม ยกมือไว้บ่าวเหนือบ่าวใต้ อดเอา บ่ว่าเมืองกรุงบ่ว่าบ้านนอกบ่าวมาอู้มาหยอกตัวน้องก็เขินจะบอกคุณแม่ จะไปทางเมินตัวได้เกินเตือนกลายเป็นสาวเฒ่าสาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวรออายุสาวก่อนน้อพี่ชาย ถ้าแม่เลิกทางมาโวยๆนะจ๊ะน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สวกคือไผปะบ่ได้ใจดีจะฮักจนวันตายถึงบ่หลายใจฮักไปฮักมันปะบ่ใจขี้จุอย่าหาว่าดุอายเลยจะล็อกคอตีเขาเลยจนทางเอ้ยเอ้ยอีจาง นี่ และน้อ น้อ
ใช่แล้ว
สุดยอด
นี่นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ นะคะโอ้แอดมินเรามาเพียบเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ FC นะคะ
ไปให้หมดเลยนะ
ให้กำลังใจนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องโอ้ฝากช่องแม่หอมด้วยลูก
ฝากช่องด้วยเด้อขอบคุณเช่นกันนะคะร้องเพลงบ่เป็นค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
คนก็29 คน
กับมันมวนเนาะมวนกระท่อมชมจันทร์โอ้
FC โอ้มากระโดดมาด้วยและ FC ทุกช่องด้วยเด้อค่ะฝากช่อง เองอัน
จินตลาร้องได้ไหมเนี่ยไม่ทิ้ง
เพลงอะไรตัว
จินตลา
เพลงอะไร
เพลงจินตลาเหรอ
เนี่ย
เพลงจินตลาเอาเพลงนี่บอกอัน
งั้นเอาเดี๋ยวเตาง่อยบอก
เออเตาง่อยแม่ นี่แม่ถิ่นร้องได้อยู่
มาตัว
มันไม่ได้เด้อถ้าร้อง
เตาไว้ร้องไม่ได้ว่ะอันเอาเพลงนั่นบอก
ได้อยู่แม่ถิ่นแกร้องได้
สงสาร
ก็ไปนะแม่อ่านแม่ฮันนี่ก็ไปนะ
อ๋อฮันนี่นักเต้นนะคะ
ก็นักเต้นแล้วก็ร้องช่วยเขาหน่อย
จอนให้หน่อย
เป็นบางคำเออ
ขอเพียงแค่สงสาร
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ก็มีช่องกระท่อมชมจันทร์นะยายฮันนี่สีกกอกยายคำใสกกอกหมวดพื้นเด้อ
แม่จันหอม Channel จันหอม Channel
แล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องหยัง
แม่บุญถิ่น
แม่บุญถิ่นกกอกนะทุกคน
พี่วัดไปแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ออกัส แอดมินยายออกัสป้าออกัส
สวัสดีนะคะขอบคุณ
พี่ออกัสนะคะ
เพื่อนหน่อย
วันเกิดออกัส
งั้นผมจะ
วันนี้จะเอาแล้วนะ Happy Birthday
Happy Birthday คุณ
วันนี้วันเกิดของเพื่อนจริงๆ
วันนี้เหรอ
Happy Birthday ก่อน
อ๋อวันนี้วันเกิดนะคะอยากฟังดนตรี
โอ้ได้ได้
ขอเพียงแค่สงสารน้องโอ้น้องโอ้ฟัง
3 นาทีบอก
ขอเพียงแค่สงสาร
ไม่เคยฟัง
ไม่จันหอม Happy Birthday ให้คุณออกัสก่อน
เอา birthday ก่อนบอก
Happy Birthday ก่อน
พรให้เพื่อนด้วยแล้วถึงไปร้องนะคะ
Happy Birthday
Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday คุณออกัสนะคะขอให้คุณออกัสมีแต่
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ยใจสิขาด
ขอให้มีความสุขนะครับสำหรับ
ขอให้คุณออกัสมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับท่านอยู่ที่ไหนนะครับ
อวยพรให้คุณอะไรนะ โอกัสบอก
ออกัสนคร
เป็นคนใต้เหรอ
ออกัสนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ในหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นได้ไหลนะคะครอบครัวของ ออกัส
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
สุขแล้วก็
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วย